ครูขาพลอยใสตัดผมหนู
พลอยใสอย่าทำอย่างนั้นสิคะมานี่มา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 นี่เดี๋ยวกูตี
อย่าค้อนผมหนู
ครูคะกุ้งกิ้งขโมยขนมหนูค่ะ
มือ
เมื่อกี้คือใครเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ชื่อว่าอะไรท็อปแท็บเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูไม่ใช่ต๊อบแจ๊บกูชื่อตะหวาน
กูอยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นักเรียนเราจะได้มีสามัคคีและระเบียบการนะ
ครับ
แล้ว
เอา
คุณครู
น้อง
คนแรกเลยแนะนำตัวหน่อย
น้องพุงใส่พร้อมยัง
คุณใส่เลย
เฮ้ยทำไมไม่ฟังอาจารย์นะทำไมไม่ฟังคุณครู
อืม
เร็วๆรายงานตัวกันก่อนเดี๋ยวมันลืมชื่อกันนะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนูชื่ออิมเอม ปัจจุบันเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอม โตไปอยากเป็นตำรวจค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะหนูชื่อตาหวานค่ะปัจจุบันชอบกินยางลบโตขึ้นจะกินลิควิดค่ะ
ตบมือค่ะตบมือ
เฮ
อันนี้ซื้อค่ะ
กันตบมื้อ
เฮ
อ่าตบมือค่ะอ่าอีกคนค่ะ
้
หนูชื่อจุ๊บแจงนะปัจจุบันเป็นดีไซเนอร์ครับ
ตบตบมือค่ะ
ขมือค่ะ
สดชื่นค่ะ
เบาค่ะเบา
สวัสดีค่ะหนูหนูชื่อเด็กหญิงฟ้าใสค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
ปล่อยสายปล่อยสาย
พลอยสายพลอยสาย
ฟ้าใสฟ้าใสโตไปหนูอยากเป็นนายกค่ะ
อ่า
ค่ะ ไม่ตบไม่ตบแล้วกันค่ะ
ไม่ซื้อค่ะ ไม่ซื้อ
ไม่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 ต้อง
ไม่เอา
ไม่เอาไม่ตบมือ
ตบมือ
ไม่ไม่ตบมือแล้ว
ค่ะ
ผมไม่คบกับเพื่อนคนนี้
แล้วจุ๊บแจงจุ๊บแจง
คุณครูตาหวานกินยังลบ
ตะหวานตะหวานมัน
อะไรนะ
มันหอมดีตะหวานชอบกินยางลบมันหอมตะหวานชอบ
แต่พลอยใสชอบกินยาสีฟันนะ
ตาหวานกินยังลบอร่อยปรุงรสช็อกโกแลต
ครูครับ
อ่า
ครู
ผม
จุ๊บแจงมันเอาป๊อปทีนหนูไปค่ะ
แย่งกันอีกแล้วนะสองคนนี้เอาไงกันดีเนี่ย
จุ๊บแจงป๊อปทีน
คืนไปเดี๋ยวนี้แบ่งกันคนละข้าง
เดี๋ยวขอชิมหน่อย
รองเท้ามันจะจิบอะไรเล่า
รองเท้าเหรอเนี่ยหนูหนู
อะไรกันวะเนี่ย